สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิ ท้วมประถมครับ วันนี้ครับกลับมาเจอกันอีกครั้งในการเล่าข่าวนะ เพราะวันนี้ autolifethailand.tv นะครับมีข่าวคราวความคืบหน้าเกี่ยวกับบริษัท Toyota Motor ประเทศไทย มารายงานให้แฟนๆ ได้รับทราบนะครับ โดยข่าวคราวของ Toyota ในวันนี้นะครับจะเป็นข่าวคราวของ Toyota Yaris เป็น Toyota All New Yaris ใหม่นะครับท่านผู้ชมจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ เก้า สิงหาคมนี้ All New Toyota Yaris จะเปิดตัวที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกในโลก และนั่นคือการบุกตลาดในกลุ่ม Eco Car อีกครั้งหนึ่งของ Toyota Motor ประเทศไทยนะครับ หลังจากที่ หลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่า Toyota Yaris เองเนี่ยจะมียอดขายที่เป็นกอบเป็นกำไม่น้อย แต่ถ้ามองในเรื่องของหน้าตามองในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ มองในเรื่องของโครงสร้างของรถ ก็ต้องยอมรับครับว่า Toyota Yaris เองเนี่ย เป็นรถที่ค่อนข้างจะมีเทคโนโลยีที่ล้าสมัยไปหน่อยเมื่อเทียบกับ Honda City และเมื่อเทียบกับ Mazda สอง ซึ่งอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกันน่ะ Toyota Yaris ก็สู้ไม่ได้ในเรื่องของเทคโนโลยี แต่ Toyota Yaris สู้ได้ในเรื่องของแบรนด์ สู้ได้ในเรื่องของรูปร่างหน้าตาที่อาจจะดูทันสมัย อาจจะดูลงตัวในบ้านเรา แต่ภายในต่างๆแล้วเนี่ย Toyota Yaris โฉมปัจจุบันเนี่ยสู้ใครเขาไม่ได้ แต่ในเมืองไทยนะสู้ใครไม่ได้ในความเห็นของผม แต่ยอดขายเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดของกลุ่ม Eco Car บ้านเรา ทั้ง Toyota Yaris ที่เป็น ห้า ประตูและ Toyota Yaris Ativ ที่เป็นซีดาน สี่ ประตู ก็ครองความเป็นหนึ่งในตลาดรถ Eco Car บ้านเราอยู่นะ แต่ในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ว่า Toyota จะเปิดตัว All New Toyota Yaris ในวันที่ เก้า สิงหาคมนี้นะครับ ถือว่าเป็นการถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในโลก ในตัวถัง Yaris ใหม่ ในเครื่องยนต์เดี๋ยวจะบอกให้ทราบนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์อะไร แต่ในครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ต้องบอกว่า Toyota Motor ประเทศไทยเอาจริงเอาจังหนักแน่นเหลือเกินนะครับ ว่า Toyota Yaris และ Toyota Yaris Ativ เนี่ยจะต้องขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งในทุกมิตินะ ออปชั่นต้องใช่ สมรรถนะในการขับขี่ต้องใช่ หน้าตาต้องใช่ แน่นอนครับ เป้าหมายเขาคือเบอร์หนึ่งตลอดกาลของรถในกลุ่มนี้แน่ๆ เจ้า Toyota Yaris ใหม่ที่จะมานี่ครับท่านผู้ชมครับ จะทำให้เราได้เห็นการเคลื่อนไหวของ Toyota ในอีกมิติหนึ่งก็คือว่าเขาจะค่อยๆ หยุดการทำตลาด Toyota Vios ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซินธรรมดาไป และจะเอา Yaris ทั้ง Yaris และ Ativ เนี่ยขึ้นมาแทนที่ เพราะในวันนี้เนี่ยออปชั่นต่างๆ Sizing ต่างๆของ Yaris และ Ativ เนี่ยเข้ามากลืน Toyota Vios ไปเรียบร้อยแล้ว แล้ว Toyota Vios เองก็ไม่ได้มีการพัฒนากันมานานแล้ว ในวันนี้ถึงเวลาแล้วที่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซินธรรมดาจะหายไป จะเหลือแค่เครื่องยนต์ของ Yaris และ Ativ ที่กำลังเข้ามาในตลาดบ้านเราก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรเบนซินธรรมดา และเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรไฮบริด แต่การเปิดตัวของเครื่องยนต์ใน สอง แบบนี้นะครับ จะค่อยๆเข้ามาทีละรุ่น การเปิดตัว Yaris ใหม่ในวันที่ เก้า สิงหาคมเนี่ยจะเปิดในเวอร์ชันเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตรก่อน ในขณะที่เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า ลิตรไฮบริดเนี่ยจะเปิดตัวปีหน้า เพราะในวันนี้เนี่ยทางโตโยต้าบอกว่าพัฒนาเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรไฮบริดไม่ทันที่จะเปิดตัวในวันนี้นะครับ ก็คงใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรเบนซินไปก่อน ซึ่งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตรนี่นะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือเครื่องยนต์รุ่นเดิมที่จำหน่ายอยู่ในเจ้ายาริสโฉมปัจจุบันแหละ แต่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้กระฉับกระเฉงมากขึ้น เกียร์ดีมากขึ้น ทะมัดทะแมงมากขึ้น และประหยัดน้ำมันมากขึ้น น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรเบนซินของยาริสเดิมเนี่ยกระฉับกระเฉงขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้น เพราะเดิมเนี่ยยาริสก็ไม่ได้ประหยัดแบบเทพเท่าไหร่นะ ในความเป็นยาริสเนี่ยแต่มันทนมันถึก อันนี้ยอมรับ แต่ประหยัดน้ำมันเนี่ยยังไม่ค่อยผมเฉยๆนะครับ ผมว่ามันมันอืดๆด้วยซ้ำในเครื่องยนต์ตัวปัจจุบันนะ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยเขาบอกผมมาว่ากระฉับกระเฉงขึ้น ขับสนุกขึ้น แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ก็อยากทราบเหมือนกันว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ต้องลองขับกันครับท่านผู้ชม และเราก็ต้องมีแผนการลองขับกัน หลังจากที่เขาเปิดตัวแหละ เราต้องได้ลองขับแน่ๆ และในวันนั้นเราจะนำ feeling ต่างๆเนี่ยมารายงานให้แฟนๆได้รับทราบว่า feeling เขาเป็นอย่างไร แต่วันนี้เป็นข่าวคราวความคืบหน้าของตัว Product ก่อน Product ของเจ้ายาริสใหม่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ที่จะเปิดตัวครั้งแรกในโลกวันที่ เก้า สิงหาคมนี้นะ จะมีทั้งหมด สี่ รุ่นย่อย เจ็ด สีตัวถังเอาซี่ และที่สำคัญคือใส่ Toyota Safety Sense เข้าไปเพียบเลยตั้งแต่รุ่นกลางๆขึ้นไป โดยรุ่นกลางเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ จะมีตั้งแต่ Adaptive Cruise Control เบรกมือไฟฟ้า กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ใส่มาให้ด้วยนะ ตั้งแต่รุ่นกลางเป็นต้นไป เขามี สี่ รุ่นย่อย เจ็ด สีตัวถัง และแต่ละรุ่นย่อยเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เขาจะมีแคมเปญราคาในแต่ละรุ่นย่อยแตกต่างกันเลยนะ เพราะรุ่นย่อยแต่ละรุ่นย่อยเนี่ยราคาต่างกันแน่นอน มีกลุ่มเป้าหมายที่ทาง Toyota Motor ประเทศไทยเนี่ยวางไว้ในแต่ละกลุ่มรุ่นย่อยเลย ลูกค้าแต่ละกลุ่มรุ่นย่อยมี และแคมเปญราคาแตกต่างกันด้วย เฮ้ย ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ นี่เท่าที่ผมทราบนะว่ารุ่นย่อยหนึ่งมีราคาหนึ่งและแคมเปญราคาก็จะมีแต่ละรุ่นย่อย เพราะเขาบอกว่าอย่างกลุ่มลูกค้าที่เป็นข้าราชการก็เป็นแคมเปญหนึ่ง อย่างกลุ่มลูกค้าที่เป็นนักศึกษาก็แคมเปญหนึ่ง กลุ่มลูกค้าที่เป็นคนทำงานหรือ first jobber ก็เป็นอีกหนึ่งแคมเปญ เฮ้ย น่าสนใจนี่เท่าที่ผมทราบมานะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแคมเปญรายละเอียดของแต่ละรุ่นเนี่ยจะเป็นอย่างไรนี่ สี่ รุ่นย่อย เจ็ด สีตัวถัง มีแคมเปญแยกแต่ละรุ่นย่อยด้วย เฮ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ เรามาดูในรายละเอียดของเครื่องยนต์ดีกว่า เครื่องยนต์ของเจ้ายาริสใหม่นะครับ จะใช้รหัส สาม เอ็น อาร์ เอฟ อี นะ ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้คาดว่าแรงม้าก็น่าจะอยู่ประมาณ เก้าสิบ กว่าแรงม้าแหละ แรงแรงบิดก็อยู่ประมาณร้อย ร้อยไม่ถึง ร้อยสิบ นิวตันเมตรหรอกนะครับ มันคือคืออยู่กับเครื่องยนต์ตัวเดิม แต่นะครับมีการปรับจูนทั้งเครื่องยนต์ทั้งเกียร์ใหม่ ให้มีความกระฉับกระเฉงมากขึ้น ให้ขับสนุกมากขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ก็อยากรู้ว่าเป็นอย่างไรนะ เพราะตัวเดิมเนี่ยเขาใช้ สาม เอ็น อาร์ เอฟ เค อี นะ ปัจจุบันเนี่ยตัวปัจจุบันที่ใช้อยู่ นี่คือรหัสของตัวปัจจุบัน แต่ตัวใหม่นี่เป็น สาม เอ็น อาร์ เอฟ อี นะครับ สี่รุ่นย่อยที่บอกนะครับว่าจะมีรุ่นอะไรบ้าง จะมี หนึ่งจุดสอง Sport ซี วี ที หนึ่งจุดสอง Smart ซี วี ที หนึ่งจุดสอง Premium ซี วี ที และ หนึ่งจุดสอง Premium Luxury ซี วี ที เฮ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ และรูปร่างหน้าตาท่านผู้ชมครับ เท่าที่เราเห็นเนี่ย หน้าตาน่าจะเหมือนกับ Camry ย่อส่วนลงมา ด้านท้ายก็คล้ายๆกัน หน้าตาเนี่ยเรียกว่า เฮ้ย ดูหรูหรามากขึ้น กระจังหน้ามีขนาดใหญ่มากขึ้น ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี หมด ล้อเนี่ยล้อ สิบหก นะ ล้ออลลอยขนาด สิบหก ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี ไฟเบรกดวงที่สาม แอล อี ดี เออ เฮ้ย มี Smart Key Entry ก็แปลว่า กดปุ่ม Start Stop ถุงลม หก ตำแหน่งตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น นะครับ ถ้าหน้าจอเนี่ยจะมีขนาด แปด นิ้วในรุ่นเริ่มต้น แต่ถ้าขยับมาเป็นรุ่น Smart ซี วี ที เนี่ยหน้าจอจะเป็น เก้า นิ้ว และมาตรวัดกลางเนี่ยจะมี มี เอ็ม ไอ ดี นะครับ มาตรวัดหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เนี่ยที่เป็นมาตรวัดรอบเครื่องยนต์ มาตรวัดความเร็วเนี่ยจะเป็นขนาด เจ็ด นิ้ว มีกล้องด้วยนะ มีกล้องมองรอบคันด้วยนะได้ตัวนี้นะครับ เจ้าตัวถ้าเป็น Smart ซี วี ที เนี่ยจะมีกล้องถอยหลัง จะมีกล้องหลังนะ แต่ยังไม่กล้องมองรอบคันนะครับ แต่เขามี Toyota Safety Sense ใส่เข้ามาแล้ว จะมี Adaptive High Beam เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมีมาให้ เฮ้ย ใช้ได้เว้ย มี เบรกอัตโนมัติด้านหน้าให้ด้วย มีเตือนการชนด้านหน้าด้วย มีเตือนออกนอกเลน มีรักษารถให้อยู่ในเลน นี่มีมาตั้งแต่รุ่น Smart นะ ก็คือขยับมาจากรุ่น ขยับมาจากรุ่นเริ่มต้น หนึ่ง step นะครับ แล้วถ้าเป็นพรีเมียมล่ะ ถ้าพรีเมียมเนี่ยให้ Ambient Light มา หกสิบสี่ เฉดสีเลยนะครับ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีให้ มี Blind Spot มาให้ มี อาร์ ซี ที เอ มาให้ก็คือเตือนมุมอับสายตาเวลาคุณถอยหลังนะครับ มี Adaptive Cruise Control ให้แล้ว แต่ยังไม่ถึงจุดหยุดนิ่งนะ จุดหยุดนิ่ง มี Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งมาให้คุณด้วย มี Adaptive มี Dynamic Radar Cruise Control มาให้นะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลังนะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ เฮ้ย แล้วถ้าตัวท็อปเขาล่ะ ตัวท็อปเนี่ยได้ลำโพงได้ระบบเครื่องเสียงภายในลำโพง หก ตำแหน่ง มีไฟสร้างบรรยากาศบริเวณแดชบอร์ดหน้าอีก สอง ตำแหน่ง เบาะนั่งหุ้มหนังนะครับ สีแดงนะ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยสีดำเงา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคนะ โอเคนะ ผมว่านะ ในเรื่องของออปชั่นต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแต่เหมือนกับ City จะ เหมือนกับ City จะคมกว่า ในเรื่องของความปลอดภัยไฮเทค นะครับ นั่นคือรายละเอียดแบบคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมครับที่ autolifethailand.tv เนี่ยนำมารายงานให้แฟนๆได้รับทราบนะ ซึ่งถ้าถามว่าแล้วราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ผมก็บอกว่าผมก็ต้องบอกว่าราคามันก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละ บวกลบขึ้นมานิดหน่อย เพราะว่ารถในกลุ่มนี้การแข่งขันเนี่ย pricing เป็นเรื่องสำคัญมากๆ Mazda สอง ก็ยังค้ำในเรื่องของออปชันอยู่ไม่น้อยนะครับ Honda City ก็ค้ำในเรื่องของราคาบวกออปชันด้วย Toyota เองจะมาดุแบบตั้งราคาโหดๆมาก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ก็ต้องอยู่แถว ห้าแสนสี่หมื่น จนถึง หกแสนแปดหมื่น อะไรอยู่แถวๆนี้ก็คืออยู่ในโครงสร้างราคาเดิมๆแหละนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากนัก ในส่วนของราคาแต่ออปชันกับหน้าตาเนี่ยเปลี่ยนใหม่แน่ ผมเองก็ยังไม่ได้เห็นหน้าตาของเจ้า Toyota Yaris โฉมใหม่ All New นี่นะ อย่างเป็นทางการนะ ก็เห็นแต่พวก spy shot ก็เห็นแต่จากการ render ของสื่อต่างประเทศด้วยนะครับ ก็ อยากเห็นเหมือนกันว่าเจ้า Toyota Yaris ใหม่เนี่ยจะโฉบเฉี่ยวไฉไลแค่ไหน จะเข้ามาบุกตลาดบ้านเราได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆคือการเปิดตัวครั้งแรกของเขาเนี่ยในวันที่ เก้า สิงหาคมเนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร น่าเสียดาย ถ้าเขาเปิดตัวมาในเครื่องยนต์ไฮบริด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะ ผมว่ากระจายดุเดือดแน่ๆตลาดนี้ City ก็ City เหอะเจอไฮบริดของ Toyota บอกว่าด้วยความเป็นแบรนด์ Toyota ก็น่ากลัวไม่น้อยนะครับ ต้องมาวัดใจกันเลยแหละว่าไฮบริดของ Toyota กับไฮบริดของ Honda เนี่ยใครจะเด่นกว่ากัน ใครจะกินกันและนิสัยไฮบริดของ Toyota จะยังคงเหมือนรุ่นพี่ๆเขาหรือเปล่า คือเน้นประหยัดมากกว่าเน้นขับสนุกหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบ แต่เดามาจาก สอง รุ่น ไม่ว่าจะเป็น Camry ไม่ว่าจะเป็น Toyota Corolla Cross นะครับ ขับไม่ได้สนุกแต่ประหยัดตรงจุดนี้เดี๋ยวต้องมาว่ากันนะว่า Toyota เนี่ยพัฒนาไฮบริดในรถเล็กนะ ในกลุ่ม Eco Car ในกลุ่ม B segment เนี่ยแบบไหน แต่ผมว่า Toyota คือ Toyota ครับ เน้นประหยัดแน่ๆ แต่ขอลุ้นว่าจะขับสนุกหรือเปล่าในความเป็นไฮบริด ในขณะที่เจ้าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เบนซินธรรมดาเนี่ย เห็นกันอยู่แล้วล่ะ ผมว่าเขาเน้นประหยัดถึกทนเหมือนเดิม ก็ต้องมาดูด้วยแหละ เมื่อประกอบกับออปชัน เมื่อประกอบกับหน้าตาใหม่ ดีไซน์ภายในใหม่ เดี๋ยวก็ต้องไปดูกันครับว่า All New Toyota Yaris เนี่ยจะมีดีพอที่จะรักษาแชมป์ให้ยืนยงคงกระพันได้มากน้อยแค่ไหน แต่นี่คือเบื้องต้นที่ autolifethailand.tv นำมาฝากให้แฟนๆ ได้รับทราบนะครับ กับ All New Toyota Yaris ครับ เก้า สิงหาคมนี้เจอกันแน่ๆครับ ครั้งแรกในโลก เครื่องยนต์เบนซินก่อนนะ ไฮบริดรอปีหน้าครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า All New Toyota Yaris นี้ชอบหรือไม่ชอบ หรืออยากให้ Toyota เขาใส่อะไรให้มากกว่านี้แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ และเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับ วันนี้ผมนิธิ ท้วมประถมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ